ใช้ได้ไหมพิมพ์นัด ได้นะ คำถามเดิมที่กรรมการถามวันนั้นน่ะมาสเตอร์ก็ถามคำถามเดิมเหมือนกัน เองได้เอาไปให้คลินิกรักษาสัตว์ได้ใช้ยัง
ยังค่ะ
ทำไม เอ๊ะอ่ะเอาเดี๋ยวคำถามอาจจะดูดูดูยากไปเนาะเองคิดว่าเองจะเอาไปให้เออขอโทษที่พูดจาไม่สุภาพเลยนักเรียนคิดว่านักเรียนจะเอาไปให้คลินิกรักษาสัตว์ ได้ทดลองใช้เครื่องของเราจริงๆไหม
หนูคิดว่าอาจจะต้องปรับปรุงให้มันแม่นยำกว่านี้นิดหน่อยค่ะ มันยังถอดได้ไม่แม่นยำค่ะ
อะไรที่เป็นปัญหาของหนู
เอ่อเวลาใส่เข็มลงไปแล้วแล้วเหมือน servo มันปัดไม่แรงพอค่ะ เหมือนที่บอกว่าโคเออ servo มันอ่อนกำลังค่ะ
จริงๆมาสเตอร์มองว่ามันน่าจะเป็นที่โครงสร้างมากกว่าใช่ไหมเพราะว่าเราเรายึดด้วยอะไรวะ
ใช้กาวร้อนในการ
เออกาวร้อน เนาะถ้าสมมติว่ามันเป็นน็อตยึดหรือว่าเป็นเป็นเป็นแขนที่แบบแข็งแรงอ่ะ มาสเตอร์ว่ามันก็ปัดได้ปกติ เนาะ ความแม่นยำ ตัวเนี้ย มันแม่นยำเท่าไหร่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ในการทดลองสิบครั้งก็จะมีประมาณสองครั้งที่มันพลาดค่ะ
ทดลองแล้ว สองครั้งที่มันพลาดแล้วการพลาดนี้หลุดหลุดหรือไม่หลุด
บางทีก็หลุดค่ะ บางทีก็หลุดแต่ว่าไม่ลงถังขยะ
ก็คือหลุดแต่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าเป้า
ใช่ กระเด็นใช่ค่ะ
อ่าเนาะ นะแล้ว คิดยังไงกับเครื่องถอดเข็มฉีดยาของมสวที่เราไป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 เห็นมา
เอ่อโครงสร้างเขาอาจจะแข็งแรงกว่าค่ะ เขาใช้เป็นเอ่ออะคริลิกที่มันใสแล้วก็มองเห็นข้างในค่ะ
แล้วแสงอ่ะคำถามเลยเรื่องแสงแสงมีมีปัญหาไหม
เอ่อเหมือนตอนนั้นกรรมการจะบอกว่ามันมันมันฆ่าเชื้อโรคไม่ได้เพราะว่ามันวางไว้ไกลเกินค่ะ
แต่รัศมีวันนั้น
วันนั้นที่ดูในเน็ตเป็นหนึ่งเมตรค่ะ
ที่เตรียม ที่สามารถฆ่าได้ใช่ไหม
แต่อาจจะต้องเพิ่มสักแบบว่าให้มันมีสักสองหลอดค่ะ
สองรอด แล้วอ่ะคำถามเนี้ยมาสเตอร์เคยถามเราแล้วก่อนที่จะไปเนาะ กับไอ้กล่องสีแดงอ่ะ กล่องสีแดงที่ที่หมอเขาดึงเข็มฉีดยากับเครื่องตัวเนี้ย หนูคิดว่าอะไรมัน มันดีกว่ากันและทำไมหนูถึงทำเครื่องนี้มา
อันนี้ฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ
ความแตกต่างแค่นี้
ฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี ค่ะ
แล้วอย่างอื่น แตกต่างอีกไหม นี่คือโปรเจกต์ของหนู ใช่ไหม คำถามสุดท้าย ถ้าจะขายทำแล้วเอาไปขายอ่ะ หนูคิดว่าหนูจะขายเท่าไหร่แล้วจะปรับปรุงอะไรบ้าง
หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
หรอ ต้นทุนก็สี่พันแล้ว
อ้า
แล้วมันได้กำไรล่ะ
ถ้าบวกถ้าเอาตามต้นทุนมันต้นทุนจริงๆแล้ว รวมกันแล้วน่าจะประมาณสี่พันใช่ไหมคะแต่หนูว่ามันอาจจะแพงเกินไปก็ถ้าจะขายจริงๆก็อาจจะเอ่อเอาไปปรับปรุงให้ขนาดมันเหมาะสมกับที่จะเอาไปใช้ค่ะให้โครงสร้างมัน
โอเค เนาะอันเนี้ยมาสเตอร์ก็ติดปัญหาเรื่องแสงของวันนั้นเหมือนกันเนาะเรื่องโครงสร้างหรือเรื่องโค้ดโค้ดโอเคไหมถ้าสมมุติว่าให้เขียนใหม่
โอเคค่ะ
โอเคคือ
เขียนได้ค่ะ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ค่ะ
ในฐานะที่เองจะจบม หก นะคำถามนี้มาสเตอร์ลืมถามไอ้กลุ่มเมื่อกี้นะชิ้นงานชิ้นเนี้ยเองคิดว่าจะเอาไปไว้ที่ไหน
เอ่อห้องพยาบาลค่ะ
เดี๋ยวห้องพยาบาลฉีดยาด้วยเหรอ
ก็แบบว่าเวลามีพยาบาลที่เขาแบบว่ามาฉีดยาน้องค่ะฉีดวัคซีน
อ๋อไปให้แต่มาสเตอร์มั่นใจว่าเขาก็เอากระบอกสีแดงเขามานะเขาดึงเร็วกว่าเยอะเลยใช่ไหมเพราะว่ามาสเตอร์ลองจับเวลาอันนี้ลองดูนะอันนี้พูดเล่นๆเนาะมาสเตอร์จับเวลาเครื่องถอดเข็มตัวเนี้ยใช้ระยะเวลาประมาณเกือบนาทีประมาณสี่สิบกว่าวิแต่อันนั้นนะมันแค่ไม่ถึงสิบห้าวิอ่ะมาถึงฉีดปุ๊บดึงปุ๊บปุ๊บอันใหม่ได้เลยใช่ป่ะอันนี้อันนี้อันนี้อาจจะต้องปรับปรุงเรื่องของการปัดตุ๊บตุ๊บเนาะซึ่งซึ่งอันนี้มันเป็นโปรเจกต์ของของนักเรียนมันก็เลยได้แค่นี้แต่ถ้าสมมติว่าหนูอย่างที่คำถามที่มาสเตอร์ถามอ่ะมันน่าจะเข้าสู่กระบวนการของโรงงานซึ่งมันไม่ใช้บอร์ด Arduino แน่ๆมันต้องเป็นเป็นเป็นวงจรตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเอ่อจบครับขี้เกียจถามละ <laughs> ครูเฟิร์น
แล้วหนูบอกว่าโครงสร้างมันไม่แข็งแรงหนูจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยวิธีไหน
ใช้อลูมิเนียมค่ะเอ่อเป็น
พิมพ์กับน้ำไม่ต้องตอบค่ะให้เพื่อนเป็นคนตอบ
อ่ะคนอื่นบ้างมอสไม่ต้องยุ่งกาญจนากุลแล้วก็เนยอะไรเงี้ยลองตอบดิว่าถ้าสมมติว่าโครงสร้างยังไม่แข็งแรงหนูจะทำไงเพราะตอนนี้มันเป็นไม้ไม้ไม้อัดใช่ไหมหนูจะทำยังไงกับโครงสร้างตัวนี้ตอบได้ตอบได้ลูกพูดได้ไม่ต้องเขิน
ก็เปลี่ยนจากตัวกล่องเป็นแผ่นอะคริลิกแทนเหล็กใส
ความหนาหนูคิดว่ามันจะหนาประมาณกี่มิลเพราะตัวเนี้ยอย่างน้อยเป็นเซนใช่ไหมกรอบด้านข้างเป็นเซน
ประมาณห้ามิลค่ะ
หนักไหมอืม
น่าจะเบากว่าอันนี้เยอะเลยค่ะ
ถ้าหนูใช้โครงสร้างแบบอะคริลิกหนูจะใช้อะไรเป็นตัวโครงสร้างก่อนที่จะใช้อะคริลิกในการติด
คำถามยากครับ
ไม่ยากเลยอ่ะหนูคิดตามนะถ้าหนูใช้อะคริลิกในการเชื่อมอะคริลิกเข้าด้วยกันหนูคิดว่ามีโอกาสที่มันจะหลุดหรือแตกหักได้ง่ายไหม ง่ายไหม ค่ะดังนั้นก่อนที่หนูจะใช้อะคริลิกในการทำโครงสร้างหนูควรจะมีโครงสร้างขึ้นมาก่อนไหมก่อนที่จะใช้อะคริลิกในการ ดังนั้นหนูควรที่จะใช้อะไร ที่มันจะปลอดภัยต่อพวกเรา
อลูมิเนียมค่ะ
อลูมิเนียม
อืม
แต่ถ้าหนูใช้แผ่นอะคริลิกใส หนูคิดตามหนูนะถ้าหนูใช้อะคริลิกใสแต่ หลอดไฟ ยู วี มันเป็น ยู วี ซี ที่มันไม่สามารถ โดนกับผิวหนังเราได้ หนูจะใช้อะไรในการแก้ไขปัญหา
กาญจนาลอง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 ตอบมาเลย ได้ไหม อย่าให้มาสเตอร์ระบุชื่อจำได้คนเดียว วันนี้แต่งหน้าสวยมาก ในอู่หนูอะในในอู่ซ่อมรถอะมีอะไรบ้างที่ที่สามารถมาทำได้ เออ อ่ะมาสเตอร์มาสเตอร์แนะแนะคำตอบนิดนึงแล้วกันเนาะจริงๆอะต้องถามว่าด้านนอกอะถ้าหนูคิดว่าหนูจะทำเป็นอะคริลิกถามว่าทำได้ไหมเพื่อความโปร่งใสเห็นอะได้ แต่เนื่องจากว่ารังแสงอะมันเป็นรังสี C
ใช่ค่ะ ยูวี
อ่า
ซี ค่ะ
ยู วี ซี มันเป็นอันตรายต่อผิวหนังก่อให้เกิดมะเร็ง ดังนั้นเราควรที่จะต้องพอใส่ไปปุ๊บมีวงจรที่ปิดไหม ให้มันทึบไหม เคยเคยเห็นเคยเห็นที่แบบประตูแบบ ข้างนอกข้างนอกใสเนาะแล้วแบบพอใส่ไปปุ๊บแล้ว ปิดอ่ะ เออประมาณนั้นอ่ะเนาะนี่คือวิธีการตอบเนาะ นะครับแล้วก็คิดนิดนึงคือจริงๆอันเนี้ยมันก็เหมือนกับ ถ้ามาสเตอร์ใช้คำว่าฝันเฟื่องก็ไม่ผิดเนาะคือเราคิดอะไรก็ได้เพราะจริงๆโปรเจกต์นี้ยังยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงเรายังไม่ได้เอาผลิตขึ้นจริง เข้าใจไหมคะเวลาที่กรรมการถามหรือว่าเวลาที่คุณครูเขาถามอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแสดงไอเดียเราได้ไม่ได้ยืนเฉยหรืออะไรต่างๆเนาะโอเคไหม นะไม่ เองเองต้องเข้าใจว่า โปรเจกต์อย่างเงี้ยนวัตกรรมตัวเนี้ย มันเป็นสิ่งที่มันก็ถามว่าใหม่ไหมมันไม่ได้ใหม่สุดถูกไหมแต่ว่าเราจะดัดแปลงมันยังไงเราจะสร้างฝันให้กับมันยังไง เข้าใจไหมคะเข็มอย่างเงี้ยอย่างที่มาสเตอร์บอกอะเข็มของของเราอะเราใช้ขนาดเท่าไหร่นะ
สิบแปดถึงสามสิบสอง
สิบแปดถึงสามสิบสองแล้วถ้าสมมุติว่า สิบแปดถึงสามสิบสองนี่มันสามสิบสองมันก็ใหญ่เนาะ เราลองสังเกตนะเวลาที่เราไปโรงพยาบาลอะไม่มีใครไม่มีพยาบาลเอาเข็มเท่านี้มาฉีดเราหรอกถูกไหมมันจะเป็นเข็มเล็กๆสลิงหนึ่งเล็กๆใช่ป่ะเราอาจจะต้องปักแต่อันนี้ใช้กับสัตว์ใช่ไหมเราต้องมองมุมมองไปทางของของสัตว์ใช่ไหมครับแต่ถามว่าถ้ามันสามารถใช้กับคนได้สัตว์ได้ก็โอเคเพราะสัตว์เวลาไปฉีดเข้าโรงพยาบาลมาสเตอร์มั่นใจว่าสัตว์คงไม่ต่อคิวร้อยร้อยตัวมาแน่พยาบาลไม่ต้องฉีดเหมือนฉีดวัคซีนให้เราอะใช่ไหมถ้าอย่างนั้นไอ้เครื่องนี้ใช้ไม่ได้เลย
โอ้โห
ถูกไหมวัตถุประสงค์เราใช้กับโรงพยาบาลสัตว์เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมทุกคนเคลียร์ไหมครับคุณนกอืมครับจบโอเคนะ
อ๋อ
ขอเพิ่มเติม
เสริมให้อย่างหนึ่งแผ่นอะคริลิกครูอะจะใช้แผ่นอะคริลิกใสใช่ไหมแผ่นอะคริลิกไม่ได้มีแค่สีใส
อืม
มีสีดำสีแดงสีทึบมีหมดเลยอยู่ที่หนูเลือกใช้
อืม ก็ได้
เลือกใช้ได้หมดเลยอยู่ที่พวกเราเลือกใช้เลย
อ่ะวันที่เจ็ดใครจะอยู่บูธครับ
ช่วงเช้าจะเป็นหนูกับนัดมอแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นฟ้าแพรวเลย
อ่ะ
สลับกันเหรอ
คุณคุณต้องแสดงใช่ไหมโอเคนะสลับนะดังนั้นเช้าเช้าใครนะพิมพ์
ทีมนัดมอส
พิมพ์นัดมอสอยู่ใช่ไหมครับเอ่อเพิ่มเติมเพิ่มเติมตรงนี้นึงที่มาสเตอร์เคยปริ้นรูปให้ว่าเป็นที่ถอดเข็มฉีดยาใส่นิดหน่อยสติกเกอร์มีแล้วโอเคละแต่ว่าให้รู้ว่ามันเป็นรูปอะไรต่างๆเนาะเอ่อแผ่นแผ่นแผ่นนี้มีแล้วจริงๆน่าจะเอามาวางด้วยมันจะได้ดูเด่นขึ้นเนาะเอ่อโอเคตามนี้ครับจบขอบคุณครับสามสิบสองคะแนนเป็นผ่าน